นายกเศรษฐาก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
ท่านเดินทางไปที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ โดยมีดรพวงเพชรชุนละเอียด
อืม ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เดินทางไปร่วมด้วยกับคณะนะครับ ถวายใบอนุญาตทำประโยชน์ในเขตป่าให้กับวัดและสำนักสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครที่ประสบปัญหาเรื่องที่ดินจำนวน สิบ แห่ง ซึ่งถือเป็นนำร่องในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดินวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งนายกก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยหลักๆก็คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับก็ไปประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ
ครับ
ซึ่งทางดรพวงเพชรชุนละเอียดท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะไปขับเคลื่อนตามแนวทางของท่านนายกนะครับ
ครับ
ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีพวงเพชรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องประชุมหารือร่วมกัน สี่ หน่วยงานหลักๆ ก็คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ
กรมป่าไม้นะครับ ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.และทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อื
ก็ต้องไปร่วมกันในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดิน
ม
และแก้ปัญหาให้กับวัดและสำนักสงฆ์ทั่วประเทศนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าบางแห่งเนี่ยพื้นที่เนี่ยอาจจะไปทับซ้อนกับพื้นที่ป่า
ครับ
หรือว่าพื้นที่ที่มีหน่วยงานราชการอื่นที่ดูแลอยู่นะครับ ก็จะเข้าไปช่วยเหลือไปเจรจาไปคลี่คลายปัญหาในส่วนนี้
ครับ
เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคงนะครับ ทั้งวัดทั้งหน่วยงานราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่